สวัสดีครับ วันนี้จาก MC Garden นะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูหนาวฮะ ภัยร้ายจากแมลงก็คือตัวไรแดงจะมากัดกินไม้ใบของเรานะฮะ ก็คือช่วงนี้ น้องฟาโลก่อนเลยฮะโดนตัวแรกเลย น่าจะเป็นอาหารที่ พวกแมลงชอบนะฮะ ดูฮะอาการตอนนี้คืออาการของไรแดงนะฮะก็ ดูจะมีคราบขาวๆอยู่นะฮะเนี่ยฮะ ไรแดงมาเกาะกินน้ำเลี้ยงของน้องฮะจะทำให้ ใบของน้องมีการซีดแล้วก็แค่แก่นนะฮะ ดูครับ ก็คือเรามีวิธีป้องกันนะฮะ แล้วก็กำจัดด้วยฮะก็คือโดยการใช้ ตัวยาก็คือตัวนี้ฮะ ไพดาเบน ตัวกำจัดไรแดงโดยเฉพาะเลยฮะ ใช้ป้องกันกำจัดไรแดงในหม่อนไหมสับปะหลังแต่เรามาใช้กับพวกไม้ใบนะฮะ เป็นของโซตัสนะฮะ แล้วก็ส่วนผสมอีกตัวหนึ่ง ก็อนิจ จา ตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นตัว ประโยชน์ก็คือใช้ป้องกันกำจัดไรแมงมุม คันชาวานะฮะก็กำจัดไรแดงได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกตัวที่ขาดไม่ได้ก็คือ ตัว Thunder Plus ก็คือเป็นสารจับใบนะฮะที่ ใช้นิดเดียว ก็คืออัตราส่วน 2-3 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตรเลยนะฮะผมว่าคุ้มมากเลยฮะ ตอนนี้เราก็ราคาไม่แพงด้วยฮะ Thunder Plus ครับ ที่ฉีดพ่นไปได้น่าจะเกิน 24 ชั่วโมงฮะ ก็จะเห็นแมลงที่มาเกาะตามใบก็ตาย หลายๆตัวนะฮะ ก็คือมีฤทธิ์กับพวกสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะฮะ เนี่ย ที่มาเกาะใบน้องนะฮะนี่ฮะ ตอนนี้ยังไม่ตายนะฮะเห็นไหมยังดิ้นอยู่แต่โดนฤทธิ์ยาไป ครับ เนี่ยตอนนี้เรียบร้อยครับออกมาแนะนำอีกตัวหนึ่งก็ คือเครื่องพ่นนะฮะที่เราจะใช้ฉีดพ่นผสมมี2ตัวด้วยกันนะฮะ ตัวนี้แบบ คลาสสิกนะฮะแบบโยกมือตัวนี้แบบไฟฟ้า แต่ขอแนะนำเพื่อนๆพี่ๆนะฮะ ถ้าฉีดพ่นพวกนี้ขอแนะนำเป็นพวกไฟฟ้าจะดีกว่าเพราะใช้สะดวกนะฮะ ตอนนี้ การใช้งาน ดูฮะมือเดียวได้เลย เห็นไหมฮะ ฉีดพ่นมือเดียวได้ ส่วน อีกตัวหนึ่งต้องโยก ต้องใช้คันโยกถึงจะฉีดได้อะแบบคลาสสิกทั่วไปนะฮะ ดูแลสวยอย่างเดียว ตัวเนี้ยแล้วก็ต้องโยกมือถึงจะฉีดแล้วหัวละอองฝอยมันก็จะสู้ของไอ้ แบบไฟฟ้าไม่ได้นะฮะ ก็แนะนำแล้วก็ พวกนี้ก็จะมี เวลามันก็จะมีรั่วไหลด้วยฮะด้านข้าง ก็แนะนำแบบไฟฟ้าจะดีกว่าฮะครับ ตอนนี้สามารถสั่งใน Shopee Lazada ได้ครับ แล้วก็ชาร์จแบตใช้ได้นานมากเลยฮะ ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ